สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกับช่องนายน้อยนานาสาระอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นเช้าวันศุกร์ที่ 18 พฤศจิกายน 2565 นะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับพาเพื่อนๆมาชมบอนสีอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้ หน้าหนาวนะครับเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับ แต่ 2-3 วันมานี้อุณหภูมิ ก็ สูงขึ้นเล็กน้อยนะครับ ก็ สังเกตว่าบอนสีของเราก็ กลับมาสดชื่น ขึ้นบ้างนะครับ เพราะว่าบอนสีเขาก็ชอบอากาศร้อนๆนะครับร้อนหน่อย ถ้าอากาศเย็นเขาก็จะ ค่อนข้างที่จะไม่สดชื่นเท่าไหร่นะครับ ก็ บอนสีของเรา นะครับ ถ้าเป็นบอน โบราณบอนที่เขาผ่านร้อนผ่านหนาวมา เขาก็จะอยู่นอกตู้ได้นะครับ ก็ เขาก็ บอนก็ พวกนี้จะแข็งแรงนะครับเพื่อนๆแต่ก็ขอให้มี ภาชนะรองน้ำที่ก้นกระถางนะครับ ก็ นี่อยู่ในนอกตู้ได้สบายนะครับ อย่างเช่นชายชนก็ ไม่มีปัญหานะครับขอให้มีภาชนะรองน้ำนะครับ สองฝั่งโขงก็ นอกตู้ได้สบายนะครับ หลายๆต้นนะครับ ครับ มัคควานตัวนี้นะครับมัคควาน นะครับสักกนิมิต นะครับ นู้นก็จะเป็นนางไหมไม่ต้องห่วงเลยนะครับนางไหมนี่ นะครับสวยและก็เป็นบอนที่ อยู่นอกตู้ได้สบายนะครับ หลายต้น นะครับ ส่วนต้นที่ เขา นะครับต้องอยู่ในตู้ถ้าช่วงฤดูหนาวนะครับ ก็หลายๆต้นนะครับ นพเก้าอย่างนี้นะครับ ศิลาหุ้มทอง นะครับ เมืองเกาะเกร็ดนะครับก็ต้อง ถ้าอยู่ในตู้เขาก็ จะสดชื่นนะครับสดชื่นกว่าอยู่นอกตู้นะครับ อันนี้ก็ยอดมงกุฎนะครับยอดมงกุฎ นะครับ บอน พวกนี้เขาก็จะ ต้องไว้ในตู้นะครับเพื่อนๆนะครับ สิริพร มั่งมีทรัพย์เจริญนะครับ ศิลาเพชรนะครับ หลายๆต้นนะครับ ตัวนี้ก็ณเมืองนนท์นะครับณเมืองนนท์ลุ้นด่างของผม จะด่างหรือเปล่าเนาะนะครับพวกนี้ นะครับต้องอยู่ในตู้นะครับ พรหมพิมานสังเกตนะครับต้นนี้ที่อยู่ในตู้นะครับใบจะเยอะ สดชื่นนะครับใบเยอะ ใบ นะครับ ไม่ค่อยทิ้งใบ ซื้อมาพร้อมกันกับต้นนี้ ต้นนี้อยู่ นอกตู้นะครับเขาก็ยังอยู่ได้นะครับ มีภาชนะรองน้ำ แต่ใบเขาก็จะ ทิ้งใบเหี่ยวนะครับ ใบก็จะไม่ค่อยเยอะนะครับ แทงหลอดใหม่ก็ นะครับ ยัง เป็น เล็กๆหน่อยๆอยู่นะครับ อยู่ได้นะครับ นะครับ บางตัวก็ นะครับถ้าเพื่อนๆไม่มีตู้ก็ เข้าถุงอบนะครับอย่างนี้ก็อยู่ในถุงอบนะครับพอดีผม มีตู้เดียวนะครับบางที อาจจะไม่พอ ก็ต้อง ใช้อยู่ในถุงอบนะครับ อันนี้ก็ อับสรสวรรค์นะครับ ตัวนี้ก็ มณีล้อมเพชรนะครับ ก็ต้อง พวกนี้เป็น บอน ที่ ไม่ใช่บอนโบราณนะครับการผ่านร้อนผ่านหนาวของเขาก็ยังไม่เยอะ เราก็ต้อง เลี้ยงในตู้หรือในถุงอบไปก่อนนะครับ ตอนเย็น ก็มาเปิดเพื่อระบายอากาศบ้างนะครับ ก็ พาเพื่อนๆชมบอนสีนะครับ เล็กๆนะครับมุมบอนสี เล็กๆไม่ได้ ใหญ่โตอะไรนะครับ ตามประสา คนที่ชอบ เลี้ยงไว้ดูนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังเป็นมือใหม่เหมือนกันนะครับ ยังไงก็ฝาก ติดตามฝาก มีคำแนะนำอะไรก็สามารถ แนะนำได้เลยนะครับผม นะครับเพื่อเรียกแลกเปลี่ยน ความรู้กันในการเลี้ยงบอนสีนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับพาเพื่อนๆชมบอนสี คลิปหน้าจะมีสาระอะไรดีๆเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างหรือเรื่องบอนสี ยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยติดตามเป็นกำลังใจ กับช่องนายน้อยนานาสาระช่อง YouTube เล็กๆมือใหม่สมัครเล่นด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ลาเพื่อนๆแล้วนะครับมีความสุขสุขภาพแข็งแรง สวัสดีครับ